สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอ้วนในวิชาประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องพัฒนาการด้านเศรษฐกิจ สมัยอยุธยากันนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลย
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจของอยุธยานะคะ ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม ทั้งด้านทำเลที่ตั้ง ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ คืออาณาจักรอยุธยาตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งเหมาะสมแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างมาก พืชสำคัญที่ปลูกกันมากคือข้าว รองลงมาได้แก่พริกไทย ฝ้าย หมาก มะพร้าว และผลไม้อื่นๆ ลักษณะทางเศรษฐกิจเป็นการเกษตรแบบพอยังชีพที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติ ส่วนการทำการค้ามีความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากทำเลที่ตั้ง สะดวกแก่การคมนาคมทางน้ำ และอยู่ไม่ไกลจากทะเล สามารถทำการค้าได้ทั้งการค้าภายใน และการค้าภายนอกอาณาจักรกับต่างประเทศ ลักษณะการค้าสมัยอยุธยา เป็นการค้าแบบผูกขาด ซึ่งดำเนินการโดยพระมหากษัตริย์ เจ้านาย และขุนนาง มีพระคลังสินค้า เป็นหน่วยงานที่ดูแลผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับการค้าภายในและภายนอกอาณาจักร รวมทั้งดูแลเกี่ยวกับการติดต่อกับต่างประเทศด้วย การค้าภายในกรุงศรีอยุธยา และบริเวณรอบเกาะเมืองอยุธยา มีตลาดอยู่มากมาย มีทั้งตลาดบกและตลาดน้ำ ส่วนการค้าภายนอกนั้น อยุธยาถือเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยระยะแรกมีการเปิดให้ค้าขายโดยเสรี จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชย์ จึงได้มีการตั้งกรมพระคลังสินค้ามาควบคุมดูแลการค้ากับต่างประเทศ
เราติดต่อค้าขายกับต่างชาติแบบนี้ก็แสดงว่าจะต้องมีสินค้าที่เรานำเข้าจากต่างประเทศและสินค้าที่เราส่งออกไปขายต่างประเทศเหมือนในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับครู
ใช่แล้วค่ะ แต่สินค้านั้นแตกต่างกันไปตามกาลเวลา อย่างสินค้านำเข้าที่สำคัญในสมัยอยุธยา คือผ้าแพร ผ้าลายทอง เครื่องลายครามมาจากจีน ส่วนสินค้าที่มาจากยุโรปก็คือเครื่องเหล็ก ปืน ปืนใหญ่ และกระสุนดินดำค่ะ ส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญคือข้าว น้ำตาล เครื่องเทศ ไม้กฤษณาหรือไม้หอม ไม้สัก ครั่ง ซึ่งครั่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งจำพวกเพลี้ย ถือเป็นศัตรูต่อพืชตามธรรมชาติ แต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ เพราะครั่งจะขับสารชนิดหนึ่งออกมา เรียกว่าครั่ง มีลักษณะเป็นยางหรือชัน มีประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมต่างๆอย่างมากมาย ทั้งเป็นประโยชน์ต่อแพทย์แผนไทยอีกด้วย งาช้าง หนังสัตว์ และแร่ธาตุต่างๆ ในระยะต่อมาการค้าขายกับต่างประเทศนั้นจะดำเนินการโดยพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ และขุนนางผ่านทางหน่วยงานที่เรียกว่าพระคลังสินค้า ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ โดยกำหนดให้สินค้าแต่ละประเภทนั้นเป็นสินค้าต้องห้ามที่ต้องผูกขาดกับพระคลังสินค้า เช่นข้าว เกลือ งาช้าง นอแรด ไม้กฤษณาเป็นต้น ซึ่งชาวต่างชาติจะมาซื้อสินค้าจากราษฎรโดยตรงไม่ได้ จะต้องติดต่อผ่านพระคลังสินค้าค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของอยุธยามีอะไรบ้าง ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมีอยู่สองประการด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งของอยุธยา อยุธยามีแม่น้ำลำคลองมากมาย และอยู่ไม่ไกลจากทะเล ส่งผลให้อยุธยาเป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค สามารถติดต่อค้าขายกับดินแดนภายในและภายนอกได้สะดวก
ส่วนปัจจัยที่สองคือความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ อยุธยามีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าป่าไม้ แร่ธาตุหรือสัตว์ป่า ซึ่งทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติครับ
เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เราไปนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงโน้นกันก่อนนะคะ แดดเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวนักเรียนจะไม่สบาย
เมื่อนักเรียนได้รับชมพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ และปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจของอยุธยาไปแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูรายได้ของอาณาจักรอยุธยากันต่อเลยนะคะ ในสมัยอยุธยากรมคลังทำหน้าที่จัดเก็บภาษีอากร และรวบรวมรายได้อื่นๆเข้าสู่ท้องพระคลัง รายได้ที่สำคัญของอยุธยามาจาก หนึ่ง จังกอบ สอง อากร สาม รือชา สี่ ส่วยแรงงาน ห้า รายได้จากการค้าของพระคลังสินค้า หก รายได้จากประเทศราช เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรายได้ที่คุณครูกล่าวมาทั้งหกอย่างนะคะ หนึ่ง จังกอบ จังกอบก็คือภาษีที่เก็บตามด่านจากเรือสินค้า หรือยานพาหนะที่บรรทุกสินค้า โดยชักส่วนที่เป็นสินค้าหรือเก็บเป็นเงินแทน สอง อากรนะคะ อากรก็คือภาษีที่เก็บจากการประกอบอาชีพของราษฎร เช่น การทำนา การทำไร่ หรือจากการอนุญาตให้ราษฎรดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น เก็บของป่าหรือจับปลา สาม รือชา รือชาก็คือค่าธรรมเนียมต่างๆที่เก็บจากราษฎร เมื่อทางราชการให้บริการแก่ราษฎรเฉพาะ เช่น ค่าธรรมเนียมในการฟ้องร้องกันในศาล ต่อมาเรามาดูส่วยแรงงานนะคะ ส่วยแรงงานก็คือไพร่ที่ต้องตอบแทนราชการด้วยการทำงานให้หลวงเรียกว่าเข้าเวร ผู้ที่ไม่ได้เข้าเวรต้องส่งสิ่งของที่ทางราชการต้องการมาทดแทน เรียกว่าส่งส่วย ต่อมาคือรายได้จากการค้าของพระคลังสินค้านะคะ โดยพระคลังสินค้าทำหน้าที่ควบคุมสินค้าเข้าออก สินค้าต้องห้าม ราษฎรไม่มีสิทธิ์ที่จะขายให้กับชาวต่างชาติได้โดยตรง ต้องนำมาขายให้กับพระคลังสินค้า และพระคลังสินค้าจะเป็นผู้จัดขายให้กับต่างชาติเอง ค่ะ สุดท้ายคือรายได้จากประเทศราชนะคะ รายได้จากประเทศราชก็คือ การส่งเครื่องราชบรรณาการเช่น ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง และของมีค่าอื่นๆมาถวายให้แก่พระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่เราอะรับชมเนื้อหาไปแล้ว เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด เศรษฐกิจในสมัยอยุธยามีลักษณะอย่างไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ เศรษฐกิจในสมัยอยุธยา ราษฎรมีการประกอบอาชีพต่างๆมากมาย แตกต่างกันไป เพราะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก ผลผลิตที่เกินความต้องการก็นำไปขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินตรา ส่วนรัฐบาลมีรายได้จากการค้าขายกับต่างประเทศ และจากการเก็บภาษีจากราษฎร
เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนน่ะถ่ายส่งในไลน์กลุ่มประวัติศาสตร์ ถามตอบป ห้า นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย